สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครโปร DTAC Gaming ให้กดเข้าแอป DTAC เลื่อนลงล่าง ตรงหัวข้อเมนูแนะนำ ให้เลื่อนไปด้านขวา จะเจอหัวข้อโปรตามใจ ให้กดได้เลยครับ เลือกวันใช้งานตามที่ต้องการได้เลยครับ แนะนำ สามสิบ กับ เก้าสิบ วันจะคุ้มกว่า หัวข้อเน็ตเต็มสปีด ให้เลือก ศูนย์ จี บี หัวข้อโทรทุกเครือข่าย ให้เลือก ศูนย์ นาที กดดูเพิ่มเติม ให้กดเลือกแอปสายเกม เช็คที่เลือกอีกครั้งก่อนสั่งซื้อ กดถูกหมดแล้ว ให้กดซื้อเลย พอถึงหน้านี้ จะบอกรายละเอียดทั้งหมด เติมเงินเข้าแอปให้พอจำนวนที่สั่งซื้อ แล้วกดยืนยันเป็นอันเสร็จ ขอบคุณครับ